กลับเข้าสู่รายการชีวิตพิชิตดวงนะคะสำหรับช่วงนี้ก็ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะยังมี เอส เอ็ม เอส กันอยู่นะคะมาตอบกันต่อเลยค่ะ จากคุณสิริขวัญนะคะเกิดวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมปี สองสาม ปีวอกนะคะเอ่อคำถามก็คือ ยายที่ดูแลอยู่นะคะเป็นอย่างไรบ้างจะเจ็บป่วยอีกไหมแล้วจะอยู่ที่นี่อีกนานไหม อืม อย่างนี้จริงๆแล้วอาจารย์แนะนำให้ดูดวงของคุณยายดีกว่าไหมคะ
ยาย เอ่อจริงๆก็ใช่ฮะว่าถ้าจริงๆถ้าดูดวงเพราะดวงนี้ไม่ได้มีเวลาเกิดมาให้ด้วย
มันจะ อืม ค่ะ
นะครับทีนี้ก็เพียงแต่บอกว่ายายเป็นอย่างไรเราก็ดูเรื่องยายนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับทีนี้ประเด็นมันก็คือว่า เอ่อดวงยายปีนี้เนี่ย ในดวงบอกว่ายังไม่ได้เป็นอะไรนะครับแต่เพียงแต่ว่าเป็นโรคเรื้อรังและป่วยเป็นโรคที่ต้องดูแลตลอดเวลา
ค่ะ อืม
นะครับแต่ยังไม่เป็นอะไรมากแต่ว่าเป็นโรคที่ต้องรักษาตลอดเวลา
ค่ะ
นะแล้วก็การป่วยเนี่ยไม่ไม่ฟื้นตัวแล้วหมายความว่าเป็นโรคชรา
ค่ะ
ครับก็แค่นั้นแหละฮะคุณก็ต้องดูต่อไปเรื่อยๆอย่างน้อยก็เป็นปีละ
อืม
ครับ
ค่ะอืมก็แต่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
ก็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 คือแบบว่าคนป่วย
ที่สำคัญอะไรอย่างงี้รุนแรง
ก็ยังคือดูแลไปเรื่อยๆถ้าน่าเป็นห่วงก็น่าเป็นห่วงแหละแต่ว่า
ค่ะ
ยังเป็นอะไรที่ดูแลได้อยู่
อืมนะคะก็เป็นกำลังใจให้คุณสิริขวัญกับคุณยายด้วยนะคะอ่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทุก
ครับ ครับ
เอส เอ็ม เอส ที่ส่งกันเข้ามานะคะถ้าวันนี้ไม่ทันเรามีอีกหนึ่งช่องทางนะคะวันนี้ก็เราได้รับจดหมายนะคะจาก คุณผู้ชมท่านหนึ่งนะคะก็ส่งกันเข้ามาตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะระหว่างนี้เดี๋ยวแพรอ่านจดหมายให้อาจารย์ฟังเลยละกันนะคะ
ครับ
เอ่อชื่อนิชมนยศสุขนะคะเกิดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีสามสองนะคะวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีปีมะเสง นะคะบอกว่าช่วงนี้มีแต่เรื่องสูญเสียเกิดขึ้นในชีวิตของหนูเริ่มตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเพิ่งสูญเสียคุณแม่ไปอันนี้ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะแล้วเวลาต่อมาหนูก็เลิกลากับคนรักไปอยากจะทราบว่าที่เป็นแบบนี้เพราะดวงหรือว่าปีชงคะแล้วชีวิตของหนูจะ
ครับ ครับ
ต่อไปในอนาคตเนี่ยจะดีขึ้นบ้างไหมคะทั้งเรื่องต่างๆเรียนงานครอบครัวและคนรักถ้าไม่ดีแก้ยังไงดีคะ
เออคือดวงนี้เนี่ยนะดาวดาวประจำตัวเนี้ย ภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกบอกว่าตอนนี้ราหูย้ายเข้าบ้านคุณนะคือเราเราเรียกว่าย้ายเข้าตำแหน่งวาสนาเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบสามกรกฎาคมปีห้าเจ็ด
ค่ะ
และจะอยู่เขาถึงวันที่เก้ามกราคมห้าเก้า
อืม
นั่นหมายความว่าเวลาราราหูอยู่เข้าบ้านใครเราเรียกอาการร้อนที่อยู่ผลของการร้อนที่อยู่คือหนึ่งคนในครอบครัวเจ็บป่วยหรือสูญเสีย
ค่ะ
เรื่องที่สองคนในครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งหรือต้องโยกย้ายบ้าน
ค่ะ
นะเรื่องสุดท้ายก็คือว่ามีแต่เรื่องร้อนใจเกิดขึ้นอยู่เสมอ
ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้ถึงเก้ามกราคมห้าเก้า
ค่ะโอ้
นะครับทีนี้เรื่องดาวความรักก็เหมือนกันนะครับดาวความรักตรงนี้อยู่ตำแหน่งที่แปลว่าอกหักผิดหวังนะฮะ
ค่ะ
ตำแหน่งอกหักผิดหวังตรงนี้จะไปถึงวันที่ยี่สิบสี่มกราคมปีหกสิบให้หกสามนะไม่ให้หกสิบ
อืม โอ้โฮ นานมากเลยอะอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่าดวงนี้ไม่ว่าจะมีความรักอีกกี่ครั้งแล้วแต่นะฮะจนถึงวันที่ยี่สิบสี่มกราคมปีหกสิบ หกสามแล้วเนี่ยจะผิดหวังตลอดเพราะฉะนั้นดวงนี้จึงไม่เหมาะจะมีความรักใน
ค่ะ ค่ะ
สี่ห้า ปีข้างหน้านี้นอกจากคบกันไปก่อนดูใจกันไปเรื่อยๆทีนี้ถามว่าแล้วดวงนี้ต่อไปจะเป็นอย่างไร
อืม ค่ะ
ชีวิตดวงนี้จะเริ่มตั้งหลักได้นะฮะหรือมีความมั่นคงเมื่ออายุสามสิบหกไปแล้ว
อืมอีกหลายปีเหมือนกันเนาะ
นะสามสิบหกไปแล้วแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะฮะชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้นเนี่ยจะต้องเลยวันที่เก้ากันยายนปีหกสิบ
เก้า กันยายน ปี หกศูนย์จะเริ่มดีขึ้น
ใช่ครับถึงจะหมดอุปสรรคใช่แล้วก็ถึงจะทำอะไรแล้วเป็นหลักเป็นฐานระยะนี้ก็ให้ทำงานทำการไปตามหน้าที่แล้วก็ไม่ต้องคือหมายว่าใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดแล้วก็ทำงานเต็มที่แล้วก็ศึกษาความรู้เพิ่มเติม ถ้าคุณทำได้นะเรื่องความรักพักไว้ก่อน
ค่ะ อ้อ
ครับเท่านั้นแหละฮะชีวิตก็ไปได้เรื่อยๆครับ
ค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องสู้นิดหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณนิชมนนะคะ อาจารย์ก็ได้บอกช่วงเวลาไปแล้ว
ครับ
ก็ลองดูช่วงเวลาที่เหมาะสม
ครับ
นะคะ ถ้ามีอะไรก็ยังสามารถพูดคุยกันได้อยู่ตลอดนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถส่งจดหมายเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จากหน้าซองนะคะ ส่งรายการชีวิตพิชิตดวง Miracle Channel นะคะ สำหรับที่อยู่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้ว ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่สี่ บางม่วงนะคะ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ นะคะ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราเนี่ยย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ทาง YouTube Channel นะคะ ขึ้นให้คุณผู้ชมดูหน่อย Miracle Channel ที วี Thailand ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ รายการชีวิตพิชิตดวงของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่วันอังคารหน้ากับแพรและอาจารย์วิเชียร วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ